นับว่าเป็นช่วงที่ดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้า Apple แล้วต้องการที่จะนำสินค้าเหล่านั้นมาทำการลดหย่อนภาษีนะครับสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียว สินค้าทุกชิ้นที่ Studio เซเว่น นะครับเข้าร่วมโครงการ e-receipt นี้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการสมัคร เซเว่น Club Member เพื่อที่จะให้เราจัดการเรื่องใบกำกับภาษีให้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และยังมีโปรโมชั่นส่งท้ายครับสามารถนำเครื่องที่ไม่ได้ใช้แล้วมาทำการ trade in คุณจะสามารถได้รับ top up เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว เดี๋ยวรายละเอียดในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรตามมาชมกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้อมไอมดนะครับก่อนหน้านี้ทางพวกเรานะฮะได้ทำคลิปเกี่ยวกับ e-receipt หรือว่าเป็นโครงการที่เราจะสามารถซื้อสินค้าอุปโภคต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปทำการลดหย่อนภาษีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหมายถึงเราซื้อในช่วงนี้นะถ้าหากว่ามันมีมูลค่าอันไหนที่เข้าโครงการได้นะครับจะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้แต่ถ้าหากเป็นฝั่งของสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะได้รับการลดหย่อนภาษีนั้นสูงสุด สามหมื่น บาทนะฮะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงมาที่ร้าน Studio เซเว่น ครับเป็นหนึ่งในผู้จำหน่ายนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Apple มาที่นี่ครับ Studio เซเว่น เข้าโครงการนี้ด้วยสูงสุดครับนำไปลดหย่อนได้ สามหมื่น บาทนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของทาง Apple เนาะเนี่ย iPhone ที่พวกเราเห็น iPhone สิบหก นะฮะ Apple Watch นะครับเครื่อง Mac หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับรวมถึงอุปกรณ์เสริมเหล่านี้ด้วยนะโครงการ e-receipt ตรงนี้เขาเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นมาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าคุณซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับในห้วงเวลานี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นมาจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับบิลตัวนี้แหละที่เราออกเป็นใบกำกับภาษีตัวเต็มนะฮะสมมุติคุณมาซื้อของที่ Studio เซเว่น ตรงเนี้ย เราก็จะได้ใบกำกับภาษีตัวเต็มนั่นแหละนะฮะสมมุติซื้อ iPhone iPhone เครื่องนึงอ่าถ้าสูงสุดมันจะมีราคาหลายหมื่นเนาะ สองหมื่น สามหมื่น ก็ว่าไปหรือมูลค่าเกิน สี่หมื่น เนี่ยเราจะสามารถนำมูลค่าที่เป็น สามหมื่น บาทไปทำการลดหย่อนภาษีได้นะฮะอันนี้คือเป็นข้อดีดังนั้นเนี่ยมาเลยเลือกซื้อได้เลยนะครับอุปกรณ์เสริมหูฟังต่างๆ Apple Watch iPad นะครับแกดเจิตอื่นๆมากมายนะฮะถ้าหากว่าใครอยากจะได้อะไรลองมาสอบถามมาลองจับเล่นก่อนเพราะว่าที่ Studio เซเว่น โดยเฉพาะสาขานี้นะครับที่ M Quartier เป็น เอ พี พี หรือว่า Apple Premium Partner ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและ Southeast Asia ด้วยนะครับคุณจะได้เห็นหลากหลายอุปกรณ์สามารถนำมาเลือกชมมาเลือกสรรหาดูได้นะครับแล้วก็อยากจะลองเล่นอะไรก็สามารถมาลองจับลองถามแล้วก็มีพนักงานคอยให้บริการด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งครับนอกจากการ ที่เราได้ทราบแล้วเนี่ยว่าเราสามารถซื้อของต่างๆนะครับจากทาง Studio เซเว่น ทุกรายการนะครับที่อยู่ในร้านเนี่ยนำไปเข้าโครงการ e-receipt ได้นะครับและวิธีการที่จะรวดเร็วอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดการเรื่องของใบกำกับภาษีครับเราสามารถทำได้หลายช่องทางนะอันดับแรกแน่นอนถ้าสมมติว่าใครเดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยยังไม่ได้กรอกข้อมูลอะไรต่างๆเดี๋ยวพนักงานเขาจะกรอกให้แต่ถ้าสมมติว่ามันเจอกรณีที่มีคนเข้ามาใช้บริการเยอะไงครับผู้ชมอาจจะต้องรอนานหน่อยหรืออาจจะเกิดกรอกคีย์ข้อมูลผิดนะครับข้อมูลการออกใบกำกับภาษีอาจจะตกจะหล่นดังนั้นครับทาง Studio เซเว่น เองก็เลยมีช่องทางที่ชื่อว่า เซเว่น Club Member ครับคือเราสามารถสมัครสมาชิกเหมือนที่เราจะสมัครซื้อของอันนี้เราก็สมัครสมาชิกกับทางฝั่งของ Studio เซเว่น เข้าไปหน้าเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะครับแล้วก็จะสอนไปด้วยว่าทำอย่างไรหลักการง่ายๆครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของทาง Studio เซเว่น นะครับเดี๋ยวผมแนบลิงก์ตรงนี้เนาะและเราก็ไปสมัครครับสร้างบัญชีเนี่ยผมก็สร้างบัญชีของผมนะฮะอาจจะล็อกอินด้วย Apple ไอ ดี ของผมก็ได้นะครับหรือว่าล็อกอินด้วยบัญชีอื่นๆพอเราเข้าไปตรงนั้นแล้วเราก็จะได้เป็น สมาชิกแล้วก็เป็นบัญชีของเราแล้วภายในบัญชีของเราเราสามารถเข้าไปปรับแต่งแก้ไขครับที่อยู่การจัดส่งแล้วก็ที่อยู่ใบกำกับภาษีอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้จากตรงนั้นเลยนะครับซึ่งวิธีการนี้นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถจัดการข้อมูลนะครับเกี่ยวกับใบกำกับภาษีของเราได้อย่างถูกต้องนะฮะเราจะทำการ recheck ก่อนดังนั้นเวลาที่เรามาถึงที่ร้านนะครับอยากจะสั่งซื้ออยากจะอะไรเนี่ยเราก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วเอาอุปกรณ์นะผมอยากซื้อตัวนี้แหละแล้วก็ยกไปนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการออกใบเสร็จให้เราได้เสร็จอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งอย่างครับผมก่อนที่จะส่งท้ายกันไปนี้ก็คือเรื่องของการ trade in นะฮะเพราะว่าทาง Studio เซเว่น เองเขามีเรื่องของการ trade in มาตลอดอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมานะครับการเปิดตัวของ iPhone สิบหก ใครอยากจะได้ iPhone สิบหก ตัวใหม่นะครับอาจจะเอา iPhone รุ่นเก่าๆ iPhone สิบห้า ก็ได้ สิบสี่ ก็ได้หรือเก่ากว่านั้นก็ได้มาทำการ trade in ที่นี่ระบบ trade in ที่นี่จะค่อนข้างรวดเร็วครับเพราะว่ามีการอัปเกรดนะฮะเรื่องของความเร็วเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการตรวจเช็คนะครับดังนั้นเราสามารถรู้ได้ว่ามูลค่าเครื่องของเราอะที่นำมา trade in เนี่ยได้เท่าไหร่ถ้าเราอยากจะเอาเครื่องที่ไม่ได้ใช้แล้วมามาลองดูแล้วก็มาเช็คราคาสมมุติเราเช็คออกมาแล้วได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นมูลค่า trade in เพื่อที่จะแลกไปซื้อ iPhone เครื่องใหม่นะครับเช็คมาแล้วได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททาง Studio เซเว่น ครับในช่วงนี้เขาก็จะทำการ top up ให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับนั่นหมายความว่าคุณก็จะสามารถรับเครดิต trade in ได้เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับอันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราสามารถเป็นเจ้าของอุปกรณ์ของทาง Apple ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับโอเควันนี้เราก็ได้เห็นนะครับว่าการซื้ออุปกรณ์ Apple นั้นสามารถนำไปเข้าร่วมกิจกรรมลดหย่อนภาษีของปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ได้นะครับระบบ e-receipt แล้วก็เราสามารถจัดการเรื่องของใบเสร็จรับเงินของเรา หรือว่าใบกำกับภาษีของเราได้ด้วยตัวเองนะครับผ่านช่องทางของ เซเว่น Club Member แล้วก็มี Trade In เพื่อ Top Up ให้เราได้อีก หนึ่งพัน บาทในกรณีที่เรานำ iPhone เครื่องเก่ามาแลกซื้อ iPhone เครื่องใหม่นะครับโอเค ถ้าหากว่าใครยังมีคำถามอื่นๆสงสัยอยู่นะครับยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาตอบคำถามหรือข้อสงสัยเหล่านั้นให้นะครับสำหรับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมต้องไม่มดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ